ตอนนี้นะคะที่ที่อินเดียก็เออเขาเรียกว่ายังเรียกว่าจบจากเรื่องที่สองก็ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะก็ มาทำงานที่หลักก็คือที่เมืองไทยแล้วก็ปีหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับที่อินเดียค่ะ
คือหลังจากนี้ก็จะรับงานที่ไทยยาวเลยใช่ไหมคะ
ยาวเลยค่ะก็ถึงปลายปีต้นปีเลยค่ะยาวเพราะว่ามันก็รับทีละสองเรื่องค่ะก็ก็ถ่ายไปเรื่อยๆก็คือแบบไม่มีเวลาไปไปที่อินเดียแล้วค่ะ
พี่คะแต่เขามีข่าวมาบอกว่าเออมีเศรษฐีที่นู่นมาจีบเราจริงหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ คือข่าวเศรษฐีนี่มันจะเป็นข่าวที่แบบว่ามันก็นานแล้วเนาะสักพักหนึ่งอะค่ะก็ไม่มีเศรษฐีค่ะถ้าจะมีคนที่เป็นเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นผู้สร้างของเรื่องที่กี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนจะมีข่าวเมาส์ก่อนหน้านี้นานมาแล้วอะค่ะคือมันจะมีพี่นักข่าวคนนึงไปด้วยค่ะแล้วเขาก็ไปเมาส์มอยว่าคนนี้เนี่ยเป็นมาจีบเราแต่จริงๆเนี่ย เขาเป็นผู้สร้างแล้วเขาก็พาทีมงานไทยเนี่ยเข้าไปถ่ายในโรงถ่ายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นข่าวเมาส์แล้วเขาก็คือเขาเขาคงไม่รู้ว่าแบบคนนี้คือใครอ่ะ ใช่ก็คงเมาส์มอยต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ายังไงคะเราแบบอะไรยังไงกับเขา
ไม่ไม่ไม่อะไรเลยค่ะรู้สึกก็เป็นผู้สร้างของของเรื่องละครเอ่อหนังที่เราเล่นนะคะแล้วก็ไม่มีนะตอนนี้ไม่มีเศรษฐีไหนมาจีบตอนนี้โสดค่ะแล้วก็มุ่งมั่นทำงานตั้งใจค่ะเพราะว่าตอนนี้แบบ ไม่ขอยุ่งเรื่องความรักขอแบบ ตรงหน้าหน้าที่ของเราต่อไปค่ะ
คือเราจะปิดอย่างนี้ไปประมาณ
ไม่ได้ปิดอ่ะแต่ว่ามัน มันยังไม่เจอคนที่ใช่เนาะก็ก็ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้แบบว่าเร่งรีบอะค่ะก็อยู่คนเดียวก็สบายใจแล้วแล้วก็ทำงานของเรากลับบ้านนอนหลับพักผ่อนสบายใจไม่ต้องแบบกังวลว่าจะต้องดูแลใครอะค่ะ
นอกจากหนุ่มเศรษฐีมีคนอื่นไหมคะหรือ
เศรษฐีไม่มีนะเศรษฐีอินเดียไม่มีค่ะแล้วก็คนอื่นก่อนหน้านี้ก็มีมาผ่านๆมาบ้างค่ะมีคนมาจีบบ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเลยตอนนี้เรียกได้ว่าแบบโสดโสดจริงๆ
อ่าอ่าอ่า